คารวะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับ ตั้งแต่สะพานมัฆวานจนถึงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ คารวะ พันธมิตรหน้าจอทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศ ผมคารวะพ่อแม่พี่น้องจริงๆนะร้อนก็ร้อนมากนะครับแต่เราก็ยังอยู่กันที่นี่ เมื่อสองเมื่อสองวันก่อนประชุมผมประชุมที่กรุงเทพเนี่ยก็มีพรรคพวกบอกว่าเขาจำหน้า ป้าป้าลุงลุงที่อยู่หน้าจอนี่ได้ทุกคนวันไหนถ้าคนไหนหายเนี่ยเขาจะคุยว่าเอ๊ะไปไหนพอกลับมาก็เออดีฮะยังอยู่นะครับก็คารวะทุกท่านนะครับ ผมมักจะใช้เวลาก่อนที่จะขึ้นมา พูดกับพ่อแม่พี่น้องเดินไปดูพวกเราตาม ที่ต่างๆตามเต็นท์ต่างๆอันนี้ผมอยากจะซึมซับความดีของพวกเรานะ ผมว่าไม่มีการชุมนุมที่ไหนแล้วครับที่มีโรงเรียนสอนปลูกต้นไม้มีโรงเรียนสอนทำปุ๋ยชีวภาพมีโรงเรียนสอนเรื่องสุขภาพนะครับไม่มีการชุมนุมที่ไหนที่มีการ แจกอาหารหรือว่าพวกเราอยู่กันอย่าง เอ่อเอ่อเป็นพี่เป็นน้องกัน ไม่มี ไม่มีการชุมนุมที่ไหนที่มีโรงเรียนนะครับคุณอยากจะเรียนอะไร นะครับคุณอยากจะเรียน ทำไอศกรีมคุณอยากจะเรียนทำอาหารคุณอยากจะเรียน ดนตรีไทยเรียนสีไวโอลินมีทั้งนั้น มิหนำซ้ำเรายังมีร้านขายของถูกเหมือนกับ ได้เปล่านะทำให้ผมนึกถึงชาดกเรื่อง ยุคพระศรีอานที่อยากได้อะไรก็ไป เด็ดที่ต้นกระพึกสี่มุมเมือง ผมคิดว่าที่ชุมนุมที่นี่ถ้าดูไปขยะสักชิ้นหนึ่ง ก็จะหายากใช่ไหมครับ ห้องน้ำก็สะอาด ผมสงสัยว่าทำไมเมืองไทยไม่เป็นแบบนี้ ถ้าหากว่าพื้นที่ตรงนี้จนถึงสะพานชมัยมรุเชษฐ์เนี่ยขยายโตเท่ากับประเทศไทยผมคิดว่าประเทศไทยจะเป็นสวรรค์นะครับ ที่นี่เนี่ยเราอยู่กันอย่างพี่น้องอยู่กันอบอุ่นผมว่าการทะเลาะเบาะแว้งแทบจะไม่มีเราอาจจะโต้เถียงกันแต่เราก็ยังอยู่กันอย่างพี่น้องนะครับ เอ่อ ตอนที่พันธมิตรเริ่มเริ่มพูดถึงเรื่องโหวตโนใหม่ๆเนี่ย เราก็ได้รับการดูแคลนมากนะ บางคนเนี่ยก็ส่งสมุนประเภทไร้สมองมาบอกว่าไอ้การโหวตโนเนี่ยเป็นการทำผิดกฎหมาย พอถูกยันกลับไปว่ามันมีรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญมีรับรองไว้ใน มีรับรองไว้ในกฎหมายเลือกตั้ง พวกนี้ก็กลับไปสร้างวาทกรรมใหม่ วาทกรรมใหม่ก็คือว่าเอ๊ะ ไม่ผิดกฎหมายก็จริงแต่เลือกไปแล้วก็กฎหมายไม่รับรอง เอ่อเลือกไปยังไงเขาก็มีรัฐบาลอย่างนั้น ถูกครับ การที่เรากาช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนกาช่อง โหวตโนเนี่ย ไม่มีผลทางกฎหมายเป็นทางการแต่ผมคิดว่ามันมีกฎมันมีผล อย่างไม่เป็นทางการ อลองนึกดูนะครับว่าในเขตเลือกตั้งหนึ่งถ้าหากว่า ผู้สมัครเนี่ยได้คะแนนน้อย ที่ได้คะแนนมากที่สุดเนี่ยได้คะแนนน้อยกว่าคะแนนโหวตโนเนี่ยเขาจะกล้าอ้างไหมว่าเขาเป็นสสอย่างชอบธรรม อ้างไม่ได้ใช่ไหมครับ และตอนนี้ที่พรรคเผาไทยพรรคประชาธิปัตย์กลัวก็คือว่าคะแนนพรรคของเขาเนี่ยจะน้อยกว่าคะแนนโหวตโน ตอนนี้ ทั้งระบอบทักษิณทั้งระบอบอภิสิทธิ์เนี่ยนอนไม่หลับเพราะกลัวว่าคะแนนพรรคของเขาที่จะได้เนี่ยจะน้อยกว่าคะแนนโหวตโนนะครับ ผมคิดว่าการเลือกตั้งของเราเนี่ย เอ๊ะมัน มันเป็นการเลือกตั้งจริงหรือเปล่า เราได้ตัวแทนที่ชอบธรรมของประชาชนไปจริงหรือเปล่า ก็เลยนึกถึงคำของคาร์ลมาร์กได้นะครับคาร์ลมาร์กคนที่ตั้งลัทธิคอมมิวนิสต์คาร์ลมาร์กบอกว่า ไอการเลือกตั้งเนี่ย เป็นพิธีกรรมที่ผู้ถูกกดขี่จะเลือกทรราชมากดขี่เขาไปอีกสี่ปี การเมืองไทยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับว่าการเลือกตั้งคือการที่ผู้ถูกกดขี่ไปเลือกทรราชให้มากดขี่เขาไปอีกสี่ปีการเมืองไทยเป็นอย่างนั้นไหมครับ ถ้าการเมืองไทยเป็นอย่างนั้นแล้วเราไปเลือกมันทำไม นะครับเราไปเลือกมันทำไมเมื่อเราไม่ไปเลือกเราต้อง เราต้อง เราต้อง นะครับ การ การเลือกตั้งของไทยเนี่ยมันเหมือนกับว่าพวกเราเนี่ย ไป เซ็นเช็คเปล่าให้พวกสสทั้งหลายไปโกงบ้านกินเมือง เซ็นไปเติมตัวเลขเอาเอง จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งบประมาณจัดซื้อจัดสร้างของประเทศไทยสุดครั้งสุดท้ายเนี่ยมีประมาณ แปดแสนล้านบาทต่อปีถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่แสนล้านบาทเราจะปล่อยให้พวกนักเลือกตั้งพวกนี้เนี่ย โกงเงินของเราโกงเงินของพ่อแม่พี่น้องโกงเงินของลูกๆของเราปีละ สี่แสนบาทอย่างนั้นหรือ ยอมไม่ยอมครับ ยอมไม่ยอม เมื่อเราไม่ยอมเราต้องไป โหวตโนนะครับ เออ จิตรภูมิศักดิ์เขาเขียนไว้นะครับเพอผมหามาได้ว่า เขาเขียนไว้ดีนะคุณจิตรภูมิศักดิ์เขียนไว้ สี่สิบห้าสิบปีแล้ว เขาเขียนไว้ว่าโคตรเหง้าเขาก่นสร้างสมัยใดมาลือ จึงมีที่ทางไกลกว่ากว้าง กินเมืองชั่วอึดใจกินจุจริงพ่อเสวยป่าดังพญาช้างชั่วช้าเมามัน กินเมืองชั่วอึดใจกินจุจริงพ่อเสวยป่าดังพญาช้างชั่วช้าเมามัน จิตรภูมิศักดิ์เขียนไว้หลายหลายสิบปีนะครับเรามีแต่นักการเมืองที่มากินเมืองเรามีแต่นักเลือกตั้งที่มากินเมืองแล้วมันไม่ได้กิน แล้วมันไม่ได้กินน้อยๆมันกินจุชิบป่งเลย นะครับ แล้วเราจะปล่อยให้พวกนี้กินบ้านกินเมืองต่อไปอีกไหมครับ เราจะปล่อยพวกนี้กินบ้านกินเมืองไปอีกไหมครับ เราไม่ยอมใช่ไหมครับเราไม่ยอมอพอวาทกรรมเรื่องเอ่อเลือกไปทำไมไม่มีผลทางกฎหมาย หมดไปแล้วก็สร้างวาทกรรมต่อนะครับตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกำลังปลุกผีทักษิณ นะครับปลุกผีทักษิณออกมาขู่คนไทยให้ให้กลัวว่าเอ้ยถ้าไม่เลือกเราเขามาแน่ แต่ผมบอกได้ว่าถึงเลือกเราไม่เลือกเราเขาก็เผาเมืองแน่ พ่อแม่พี่น้องที่นี่กลัวคุณทักษิณไหม มีใครกลัวไหมครับ ผมคิดว่าพันธมิตรของเราเนี่ยไม่เคยกลัวคุณทักษิณ ตอนที่เราไล่คุณทักษิณปีสี่เก้าเนี่ยคุณทักษิณมีทั้งอำนาจรัฐมีทั้งอำนาจเงินมีทั้งอำนาจสื่อมีทั้งอำนาจมืดแล้วมันชนะเราหรือเปล่า มันก็แพ้เราต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปต่างประเทศผมคิดว่าพันธมิตรเราไม่กลัว ผีทักษิณนะครับเราไม่กลัวว่าไม่เลือกเราเขาจะมาแน่เราไม่กลัวมีแต่พวกนักเลือกตั้งบางคนกันนั่นจำนวนมากที่กลัว พ่อแม่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าที่ราชบุรีเนี่ยผมมาจากราชบุรีนะครับสองสามวันนี้เนี่ยรถหาเสียงของพรรคการเมืองเนี่ยแทนที่เขาจะโฆษณาคุณสมบัติของนักการเมืองเขาเขาพูดยังไงไหมครับพ่อแม่พี่น้องช่วยกันไปโหวตเยสพ่อแม่พี่น้องช่วยกันไปโหวตเยส คือเขากลัวมากเลยครับว่าเราจะไปโหวตโนแล้วกระแสโหวตโนนี่มันท่วมท้นเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าให้ช่วยไปกาคะแนนให้หน่อย เออผมผมรู้มานะครับหลายจังหวัดเนี่ย นักการเมืองเริ่มหนีแล้วนะครับนักการเมืองเริ่มไปพูดกับชาวบ้านว่า จะกาจะกาช่องไม่ลงคะแนนในในในระบบพรรคการเมืองก็ได้แต่เวลาเลือกเขตเนี่ยช่วยกาเลือกผมหน่อยจะเป็นอย่างนี้หลายจังหวัดตั้งแต่เหนือจดใต้นะครับก็คือกูหนีแล้วล่ะเอ็งเลือกกูก่อนพรรคเลือกไม่เลือกไม่สำคัญแต่ผมคิดว่าเราต้องไปกาโหวตโนทั้งสองใบนะครับทั้งเขตกับทั้ง ปาร์ตี้ลิสต์นะครับ เอ่อแล้วกรุณากาเฉยๆนะอย่าไปเขียนด่านะครับ บางบางท่านเนี่ยเมามันเขียนด่าไอ้หน้าหล่อไอ้หน้าเหลี่ยมเนี่ยอย่าเขียนด่านะครับเพราะว่าจะทำให้บัตรเสีย นะครับอย่าเขียนด่ากรุณาอย่าเขียนด่ากาในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนเท่านั้นกาให้มันมีจุดตัดกันก็พอนะครับกามีจุดตัดกันก็พอแล้วก็ช่วยบอกเอ่อเพื่อนๆของท่านด้วยว่าอย่าไปด่าหรืออย่าไปวาดรูปควายอย่าไปวาดรูปตัวแลนอะไรในบัตรเลือกตั้งเพราะมันจะเป็นบัตรเสียนะครับ คราวนี้ผมอยากจะ รู้ว่าบัตรผมคิดว่าบัตรเสียคราวนี้เนี่ย จะเป็นสิ่งที่หลอกบัตรกาช่องไม่ลงคะแนนคราวนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่หลอกหลอนนักเลือกตั้งทั้งหลาย ไปอีกนานนะครับ วันวันนี้ผมดูโทรทัศน์ช่องหนึ่ง เขาเริ่มกลัว เรื่องการโหวตโน วาทกรรมตอนนี้เขาอะไรรู้ไม่ทราบไหมครับเขาบอกว่าไอ้ตอนนี้เนี่ยยังไปโหวตโน เอาไว้หลังจากแก้กฎหมายแล้วเราค่อยมาโหวตโนกันดีกว่า ผมคิดว่าเขากลัวนะถ้าเราจะดูนะครับ ครั้งแรกเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะกลัวการโหวตโนใช่ไหมครับ กลัวการโหวตโนมากๆเลยออกมาพูดว่าโหวต โหวตไปก็เสียของโหวตไปก็ไม่มีผล ตอนหลังนี่พรรคเผาไทยชักกลัวแล้ว นะครับ พรรคเผาไทยนี่ส่ง ส่งโฆษกหน้าโบท็อกเนี่ยมามามาบอกว่า เอ๊ะป้ายหาเสียงไอ้แบบนี้เนี่ยทำไมมันเหมือนหน้าพวกกูจริงวะ เวลาที่เขาขับรถผ่านนะครับเห็นป้าย ควายใส่สูทเห็นป้ายตัวแลนใส่สูทเห็นตาตัวหมาใส่สูทเนี่ยเขาคิดถึงตัวเขานะมันเขาเลยทนไม่ได้ เมื่อทนไม่ได้เอ็งช่วยเก็บไปหน่อยวะ นะครับ เอ็งเก็บไปไกลๆเพราะมันบาดหูบาดตากูจริงๆ แต่ผมคิดว่า ผมอยากจะชมพวกเราที่ที่คิดเรื่องป้ายเนี่ยนะครับผมคิดว่า ยังน้อยไปนะที่ว่าเราอย่าให้ปล่อยสัตว์เข้าสภาผมอยากจะใช้คำหนักกว่านั้นอีกนะครับ ผมว่าวันนี้ถึงเวลาที่คนไทยจะต้องเลือกนะครับ ว่า เราจะเดินหนทางเก่าๆไหมเพื่อให้ เพื่อเราจะเดินหนทางเก่าๆเดินเข้าไปในคูหากากบาทเลือกคนชั่วน้อย เข้าสภา แล้วก็ประเทศจะหายนะอยู่ข้างหน้าเราก็ไม่เราก็ไม่รู้สึกรู้สา เอ่อตอนรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยกู้ ธนาคารของรัฐเนี่ยครับหกเจ็ดธนาคารเนี่ยเป็นเงินสองล้านล้านบาท เท่ากับงบประมาณประเทศปีหนึ่งนะ แล้วพันธบัตรรัฐบาลอีกกี่แสนล้านบาทที่ขายออกไป นั้นตอนนี้เนี่ย คนไทยทุกคนเป็นหนี้นะครับแล้วยิ่งถ้ามาคุณดูเอาพวกเรามาดู นโยบายประชานิยมของพรรคต่างๆซึ่งล้วนจะก่อหนี้ทั้งนั้น จะแจก credit card ให้แท็กซี่จะแจก credit card ให้เกษตรกรจะซื้อ iPad ซื้อคอมพิวเตอร์แจกเด็กนักเรียน ซื้อรถคันแรกจะไม่เสียภาษีสัมปทานมิต พวกนี้เนี่ยจะก่อหนี้พวกนี้จะเอาเงินในอนาคตมาใช้ทั้งนั้น ข้างหน้าที่เราเห็นก็คือหายนะ พวกเราจะเลือกทางนั้นไหม ผมชอบโปสเตอร์รุ่นสองนะโปสเตอร์รุ่นสองที่เขียนไว้ว่าเลือกลำบากเพราะฉลาดทั้งคู่เป็นควายใส่สูทสีฟ้ากับควายใส่สูทสีแดง มันฉลาดเท่ากันทั้งคู่เลยครับแต่ฉลาดแบบ แบบที่มีเขาอะเนี่ย มันฉลาดได้แค่นั้นนะครับแล้วเรายังจะเลือกไปหรือเปล่า ถ้าเราไม่อยากให้เห็นประเทศนี้หายนะเพราะหนี้สินที่เกิดจาก นโยบายประชานิยมถ้าเราไม่อยากให้ลูกหลานเราโตขึ้นมาใน พร้อมกับหนี้สินเนี่ยเราต้องเลือกหนทางที่สอง หนทางที่สองก็คือประกาศให้พวกนักเลือกตั้งรู้ว่า เวลาของคุณหมดแล้วด้วยการไปกากบาท โหวต โหวต ผมคิดว่ามันเป็นการแสดงเจตจำนงของคนไทยว่าเราอยากจะยุติระบบการเมืองเน่าๆแบบนี้สักทีหนึ่งแล้วเรามาเริ่มปฏิวัติประเทศไทยกันใหม่ มีคนพยายามจะพูดนะว่าอย่าไปกาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนเพราะเดี๋ยวพันธมิตรมันจะไปแอบอ้างผมอยากจะเรียนพ่อแม่พี่น้องที่ไม่ใช่พันธมิตรว่า เรื่องโหวตโนเป็นภารกิจของคนไทยที่รักชาติทุกคน เรื่องโหวตโน คนไทยที่รักชาติทุกคนเป็นเจ้าของนะครับ พี่น้องตำรวจที่มากลับมารักษาการอยู่เนี่ย ถ้าคุณอยากจะเจริญเติบโตในราชการโดยไม่ต้องไปเลียแข้งเลียขานักการเมืองโดยไม่ต้องเอาเงินซื้อตำแหน่ง วันที่สามกรกฎาคมไปกาช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนน กับพันธมิตรนะครับ พี่น้องทหารหารทั้งหลาย ถ้าคุณยังไม่อยากเห็นเพื่อนเพื่อนคุณถูกยิงตายที่ชายแดนเขมรทุกวันเพื่อนเพื่อนคุณถูกถูกวางระเบิดที่ชายแดนใต้วันที่สามกรกฎาคมกาช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนกับพวกเรา นะครับ พี่น้องแท็กซี่และกรรมกรทั้งหลายก็เหมือนกัน ถ้าคุณไม่อยากจะ จมปลักกับเรื่องเลวร้ายในชีวิตของพวกคุณเนี่ยมาช่วยกันปฏิวัติกับพวกเราโดยกาช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนน แล้วหลังจากวันที่สามกรกฎาคมไปเนี่ยเราจะเดินไปพร้อมกัน คุณไม่ต้องเอารถถังมานำหน้าเราแล้วเราเดินไปพร้อมๆกันคล้องมือกันไประหว่างตำรวจทหารประชาชนพี่น้องกรรมกร ทั้งหลายเพื่อเดินหน้าไปปฏิวัติประเทศไทยให้ลูกหลานเราได้อยู่บนดินแดนที่มีความสุขนะครับ ผมไม่อยากได้ยินวาทกรรมความเป็นกลางอีกแล้ว ไม่มีโอกาสที่คุณจะประกาศเรื่องความเป็นกลางอีกแล้วนะครับ ผม นึกถึงใครทราบไหมครับ นึกถึงท่านอนันต์ปัญญารชุน ท่านอนันต์ปัญญารชุนในวันนี้ไปค้นมาได้พูดถึงเรื่องความเป็นกลางนะครับ ท่านอนันต์ปัญญารชุนเขียนไว้ว่า พูดไว้ว่านะครับในชีวิตผมไม่เคยเป็นกลาง ไม่เคยเป็นกลางระหว่างความถูกต้องและความผิด ไม่เคยเป็นกลางระหว่างความถูกกับความชั่ว ระหว่างความเป็นประชาธิปไตยกับไม่เป็นประชาธิปไตย ไม่เคยเป็นกลางระหว่างธรรมะและอธรรม ไม่เคยเป็นกลางระหว่างวิชากับอวิชชา หรือระหว่างกติการัฐธรรมนูญที่ถูกต้องกับกติกาที่จัดตั้ง ไม่เคยเป็นกลางระหว่างหลักนิติธรรมกับการใช้ความอยุติธรรม ไม่เคยเป็นกลางระหว่างความดีกับความไม่ดี ระหว่างดีกับชั่วไม่มีอะไรตรงอยู่ตรงกลางหรอกครับ ระหว่างถูกกับผิดไม่มีถูกถูกผิดผิด เอ่อคุณอนันต์ยังพูดต่อไปว่าผมอยู่ฝ่ายหนึ่งเสนอเสมอไป และตลอดชีวิตเชื่อว่าฝ่ายที่ผมอยู่นั้นถูกต้องเหมือนกับพวกเราที่อยู่ที่นี่ว่าเราเชื่อว่าพวกเรายืนอยู่กับฝ่ายถูกต้องนะครับ เวลานี้สังคมไทยใช้คำว่าเป็นกลางเฟ้อเกินไป สังคมไทยต้องมีจุดยืนแต่ต้องเป็นจุดยืนที่มาจากข้อเท็จจริงและเหตุผล ผมอยากจะเรียนพ่อแม่พี่น้องบางคนที่พูดว่าไอ้ฉันเป็นกลางเนี่ย ความเป็นกลางระหว่างถูกกับผิดไม่มี ความเป็นกลางระหว่างดีกับชั่วไม่มี ถึงเวลาแล้วคุณจะเลือกว่าเราจะขึ้นสวรรค์หรือตกนรก ถ้าคุณเลือกตกนรกคุณก็ไปกาพรรคไม่พรรคเผาไทยกับพรรคประชาธิปัตย์แต่อยากจะเลือกทางไปสวรรค์ต้องกาช่องโหวต โหวต โหวต ครับผมคิดว่า ประเทศนี้แปลกนะ เรามีนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งก็มีใช่ไหม เรามีนายกรัฐมนตรีจากการแต่งตั้งก็มี อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เนี่ยมาจากการเลือกตั้งใช่ไหมมาจากการแต่งตั้งใช่ไหมครับ เอ่อพลเอกเปรมมาจากการแต่งตั้งคุณอนันต์ปัญญาชุนมาจากการแต่งตั้ง พวกนี้นี่ เวลาลงจากตำแหน่งมีความด่างพร้อยไหม ไม่มี แต่นายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งแต่ละคน คุณไปดูสิครับ ถ้า จะจะให้เลือกก็มีบัตรซบมากกับบัตรซบน้อยนะครับ มันเลือกได้แค่นั้นเอง แล้วถ้าดูกฎหมายนะครับถ้าดูกฎหมาย นักศึกษากฎหมายเนี่ยเคยทำสถิติไว้ว่า รัฐสภาที่มาจากการแต่งตั้งเช่นสภานิติบัญญัติเนี่ยจะผ่านกฎหมายที่ดีๆซึ่งไม่เคยผ่านในสมัยรัฐบาล ในสมัยรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งผมอยู่ในวงการสาธารณสุขเนี่ย กฎหมายเรื่องบุหรี่กฎหมายเรื่องเหล้าพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติเนี่ยผ่านในสมัยสภานิติบัญญัติแห่งชาติทั้งนั้น พระราชบัญญัติเรื่องบุหรี่เรื่องเหล้าเนี่ยสสที่มาจากการเลือกตั้งมันกล้าผ่านไหมไม่กล้าผ่าน นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยทำไมเราจะต้อง ไปจมปักกับวิถีเก่าๆด้วยนะครับ ผมคิดว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะ ช่วยกันเปลี่ยนประเทศนี้นะครับ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนระบบการเมืองระบบการคัดสรรคนดีเข้าไปทำงานให้บ้านเมืองก่อนที่มันจะสายเกินไป แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมคารวะจิตใจพ่อแม่พี่น้องที่นี่มากๆเลยนะครับ ถ้าใครไม่ได้มาเนี่ย พันธมิตรหน้าจอนะครับ ช่วยลองว่างๆสักวันหนึ่งลองมานั่งตรงนี้ลองมาเดินดูบรรยากาศที่นี่ก่อนที่ เราจะเลิกชุมนุมแล้วคุณจะซึมซับสิ่งดีๆกลับไปแล้วคุณจะคิดได้ว่าบ้านเมืองนี้ยังน่าอยู่ถ้ามีคนแบบนี้อยู่เยอะๆนะครับ ก็คารวะจิตใจทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับพี่น้องครับปรบมือให้กับพี่วิเชียรด้วยนะครับ คุณวิเชียร คุปตวัฒน์นะครับ คนเดือนตุลา ซึ่งอยู่กับประชาชนในการต่อสู้เพื่อบ้านเพื่อเมืองมาโดยตลอดนะครับ